โอ้ยจึกเอาเว้ย จึกไม่เอา
เอาดีเอาดีสัตว์
แม่งมาจากหลายเสียงมาด้านขวา
โพสต์ว่ะ
โพสว่ะ ไปเลดลองเลดลอง
เล่นร้องอยู่ไหนวะ
เลดลองอยู่ในเลดลองเลยเพื่อน
โอ้กูกลัวมาเยอะจัง
มันอยู่ไหนด้านขวา
อยู่ในเลดลอง
มันอยู่ตรงไหนตำแหน่งของเลตาลองอ่ะ
ที่เรา
เราวิ่งผ่านมายัง
เลดลองก็ที่มึงขึ้นไปบนหลังคาไงสัตว์
ฉัน จำไม่ได้
อ๋อ เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องแป๊บนึงผมปวดขี้
ดีคือฉัน
เฮ้ยกูโดนโปกูโดนโป
ดีเธอ
เลยมีคนคอปมาไอ้สัตว์
แม้ นานสิ่งแค่ดีแท็กโลมาดิดีแท็ก
ใช่ป่ะ ไอ้อาร์มกูโดนใครยิง
ไม่รู้กูดูอยู่เนี่ย
ได้มาใกล้เธอ
นาวซียูอ่ะใคร
กันที่ตามหามันนะสัก
ยังมีคนเล่นโปร
นาวซียูโปไอ้เหี้ย
คืนไม่รู้กับฉัน
มันไปไหนแล้วอ่ะ มันอยู่บ้านเก็บดิ
โป
เก็บของกูที่ไอ้อาร์ม
เก็บไม่ได้เหี้ยมันเก็บไปแล้ว
ไอ้เฮียแม่งเก็บโคตรเร็วอ่ะ
เออโปเก็บของกูไปแล้ว
ดีแท็ก
เออ คนที่ร้องเพลงอยู่อ่ะ
เราข้างกับห่วยเด้
เอ้ยคนที่ร้องเพลงอยู่อ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
ผมเตือนด้วยความหวังดีนะมีโปรอยู่ชื่อ
ที่ดี
Now See You
เด็กมันชื่ออะไร
ดีแท็กโปรอีกแล้วเฮ้ยดีแท็กมาพร้อมโปรเฮ้ยเคลียร์วิวมีโปร
หวยเหี้ย
ที่เนี่ยมีโปรเนี่ยตอนเนี้ยผมโดนเนี่ยผมอยู่ตรงไหนไม่รู้อะผมเพิ่งมาเล่นวันแรกอะล็อกกี้อะ
เควิวพ่อไอ้สัตว์ล็อกกี้นี่ไง
ห่วยเอ้ยดีแท็กมาพร้อมโปร
จบเลยมาวันแรกของกูไม่ได้ยิงใครเลย
เฮ้ยโปต่อยสัตว์กูเห็นแล้ว
กูออกนะ